เพื่อนๆครับ เราจะพาเพื่อนๆไปดูม้ากันนะครับ มานอนที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคยเจอม้าเลยนะครับ พอดีว่าวันนี้ออกสายนิดนึงนะครับ เมื่อเช้านี้ถามเขาแล้วนะครับ ว่าม้าอยู่ตรงไหนนะครับ เขาบอกว่า ลุงเขาบอกว่าม้าอยู่ในคอกนะครับ ตอนนี้เขายังในโรงเรือนที่อีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาเอาม้าออกมาแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นม้าไหมครับ เจอม้าแล้วครับ นี่ม้าอยู่ในคอกแล้วครับ อู้มีหลายตัวด้วยครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นม้าสีขาวนะครับกำลังกินใบไผ่อยู่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้เป็นลักษณะของม้าแกลบอะครับเพื่อนๆ เป็นม้าแกลบ โอ้นู่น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 วิ่งมาจากไหนนู่น มันหลุดมานะครับ เพื่อนๆตัวนั้นมันหลุดมา <laughs> นู่นนู่นเดี๋ยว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 ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ๆมันกลัว เดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ ซูมดู เห็นไหมนู่นนู่นนู่นหนึ่งสองสามตัวนะครับ แล้วก็ดูม้าใกล้ๆดีกว่านี่ตัวนี้เขากำลังกินหญ้าอยู่นะครับเขากินหญ้าอยู่วันนี้ได้เห็นม้านะครับ ในคอกม้า <laughs> เห็นม้าเห็นม้าเห็นม้า เห็นม้าแล้ว ม้าแกบ <laughs> มันวิ่งไหม
วิ่งไอ้ตัวนั้นไม่ยอมเข้าคอก
เออไม่ยอมเข้าคอก
ทุกวัน
นะ
ต้องให้มันกินอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวพาไปดูอีกสองตัวนะครับสองตัวที่อยู่ในคอก ตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ มันจะพยศไหมเออสงสารน้องเขาเนาะเขาอยู่ในนี่ฮะ สวยไหมครับ เนี่ยม้าตัวนี้ ตัวนี้มีขนด้วยนะครับเพื่อนๆดูใกล้ๆมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ตัวหนึ่งอันนั้นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ตัวนี้สวยดีนะ ตัวนี้ ดูใกล้นะครับ เขาบอกว่าเอาเลี้ยงไว้เพื่อแบบ รักษาคนที่เป็นออทิสติกอะประมาณนั้นนะ เมื่อเช้านี้คุยกับเขาอะครับ คุยกับคนที่เลี้ยงดูนะครับ แล้วก็เอาไปโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะโอ้เนี่ยฮะได้เจอม้าแล้วครับ พาเพื่อนๆมาดูม้านะครับ ได้เจอม้าแล้วครับ